โอวัลตินนะคะก็เป็นเครื่องดื่มจากมอลต์ที่หลายคนชอบ เพราะว่าทั้งอร่อยมีแร่ธาตุแล้วก็วิตามินนะคะ ที่ดีต่อสุขภาพสำหรับคนทั่วไปดื่มได้มีประโยชน์ แต่สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของโรคไต อาจจะต้องระมัดระวังในการดื่ม เพราะโอวัลตินนะคะมีส่วนประกอบของนมผงแล้วก็โกโก้ด้วย ซึ่งจะทำให้มีแร่ธาตุฟอสฟอรัสค่อนข้างสูง ในผู้ป่วยโรคไตโดยเฉพาะระยะท้ายๆ ไตจะกำจัดฟอสฟอรัสส่วนเกินนะคะ ได้ลดลง อาจทำให้เกิดการสะสมสูงขึ้น และเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อนได้ อย่างเช่น อาการคันตามผิวหนัง กระดูกบาง หรือรุนแรงมากๆนะคะ ก็อาจจะทำให้หลอดเลือดแดงของเราตีบแข็งได้ ดังนั้นสำหรับผู้ป่วยโรคไต แนะนำว่าให้ดื่มโอวัลตินแต่น้อย ดื่มให้เหมาะสม ไม่ควรดื่มบ่อยนะคะ และดื่มแล้วก็อย่าลืมติดตามระดับฟอสฟอรัสในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมด้วย นอกจากการดูแลอาหารแล้ว การมีตัวช่วยเสริมนะคะ ก็กลายเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนมองว่าจำเป็น ปัจจุบันนะคะก็มีอาหารเสริมยูมิตัวนี้เลย เป็นอาหารเสริมที่อยู่ในรูปแบบเจล รับประทานง่ายค่ะ พกพาสะดวกด้วย ภายในก็จะมีสารฟูคอยแดนนะคะ ซึ่งสกัดมาจากสาหร่ายทะเลสีน้ำตาล ซึ่งถูกพูดถึงในงานวิจัยนะคะ ระดับสากลด้วยทำให้หลายคนนะคะ เลือกใช้ยูมิก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ที่เราควรที่จะมีติดตัวไว้ พร้อมไปกับการปรับพฤติกรรมการทานอาหารและการใช้ชีวิตประจำวันร่วมด้วยนั่นเองค่ะ